สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจ๋าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาตามคำเรียกร้องนะคะ จะมาหาหน้าสวยๆ แจกพิกัดร้านหน้าสวยๆกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จ๋าด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เข้ามาในเกม imvu นะคะ เราก็กดช้อปปิ้งเลยนะคะ แล้วก็กดค้นหาค่ะ B พิมพ์ BAIWAN นะคะ ใบหวานนะคะ ร้านนี้นะคะ ก็เลื่อนหาได้เลยค่ะ นี่ค่ะหน้า หรือถ้าเราจะดูแต่หน้าเราก็กดตรงนี้3ขีดแล้วก็ Woman แล้วก็ Body แล้วก็นี้นะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นหน้า แล้วก็เลือกปรับแต่งได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองให้ดูสักหน้าหนึ่งเนาะ แบบนี้ เดี๋ยวจะลองหน้านี้ให้ดูนะ หน้านี้ นี่ค่ะ หน้านี้ก็สวยดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ